วันนี้ขอเริ่มต้นกับเรื่องราวของบอกข่าวเล่าแจ้งของจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับซึ่ง ก็เป็นการขับเคลื่อนโดยทาง จังหวัดอุบลราชธานีเราก็มีการขับเคลื่อนสอดคล้องกับ นโยบายของทางท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขนะครับนั่นคือมีการพูดถึงการเมืองอุบลเราจะเป็นเมือง ปลดล็อกการปลูกกัญชากัญชงให้พ้นจากยาเสพติดครับนะฮะ โดยทางด้านนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการเปิดเผยบอกว่าตั้งแต่วันที่9มิถุนายนก็คือวันพฤหัสบดีนี้ครับ ตั้งแต่วันที่9มิถุนายน2565เป็นต้นไปนะครับ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขได้มีการปลดล็อกพืชกัญชากัญชงไม่ใช่ยาเสพติดอีกต่อไปครับ และก็จะส่งผลให้ประชาชนสามารถปลูกพืชกัญชากัญชงได้โดยเสรีคำว่าได้โดยเสรีนี่คือจะต้องมีการจดแจ้งให้ถูกต้องนะฮะมุ่งเน้นประโยชน์ด้านการแพทย์และก็เพื่อสุขภาพเท่านั้นครับตามที่คณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.กำหนดแต่หากมีการนำไปมวนสูบไม่อยู่ในวัตถุประสงค์อย่างไรก็ตามก็จะมีกฎหมายที่ชัดเจนออกมากำกับอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ตั้งแต่วันที่9มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นต้นไป สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีเราขณะนี้ครับมีสถานที่ได้รับอนุญาตให้ปลูกกัญชานะครับ ตามกฎหมายจำนวน20แห่ง ในทั้งหมด25อำเภอนี้มี20แห่งนี้ใน12อำเภอครับ พื้นที่ปลูกโดยรวมตอนนี้ปลูกแล้ว 11,500 ตารางเมตรครับ และก็ปลูกมากที่สุดในพื้นที่อำเภอวารินชำราบนะครับ และก็เป็นโครงการระหว่างวิสาหกิจชุมชนร่วมกับภาครัฐอย่างเช่นกรมการแพทย์ นะฮะแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาและ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับ เป็นที่น่าแปลกใจนะฮะเป็นการปลูกในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเราแต่ว่าเป็นโครงการร่วมมือกันระหว่างวิสาหกิจชุมชนกับภาครัฐ นะฮะ กับกรมการแพทย์แผนไทยและก็แพทย์ทางเลือกและก็ม.ราชภัฏนครราชสีมาและก็ม.เทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ในขณะที่ม.อุบลม.ราชภัฏอุบลเรากลับ <laughs> อยู่ในพื้นที่กลับไม่ร่วมมือกันครับเป็นที่น่าแปลกใจไปร่วมมือกับทางด้านหน่วยงานอื่นที่อยู่นอกพื้นที่ครับทั้งที่เราก็เป็นสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด12อำเภอจาก20แห่งนะครับ สถานที่ได้รับอนุญาตในการปลูกกัญชงรวมแล้วก็มีทั้งหมด17แห่งใน8อำเภอพื้นที่ปลูกรวมแล้ว 15,300 ตารางเมตรครับปลูกมากที่สุด อำเภอนาเยีย ผู้ได้รับอนุญาตเป็นหน่วยงานภาครัฐ 5 แห่งก็ประกอบไปด้วยนะครับกรมวิชาการเกษตร 4 แห่งม.อุบล 1 แห่งและก็วิสาหกิจชุมชน 2 แห่งบุคคลธรรมดา 10 แห่งครับ โดยข้อมูลผู้ที่ได้รับการอนุญาตการปลูกกัญชงกัญชาจะถูกนำเข้าไปในแอปพลิเคชันปลูกกันนะฮะ คำว่าปลูกกันนี่ก็หมายถึงว่าปลูกกัญชานั่นแหละครับและก็อย.นะครับขอความร่วมมือให้ดำเนินการปลูกตามที่ได้รับอนุญาตจัดทำรายงานและก็เตรียมความพร้อมเข้าสู่กฎหมายใหม่ครับ ประชาชนที่มีความสนใจนะครับสามารถสอบถามได้ที่เว็บไซต์อย.สายด่วนกัญชากัญชง1556อีกครั้งหนึ่งครับสายด่วนกัญชากัญชง1556กด3หรือว่างานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเราโทรสอบถามที่หมายเลขคือ091นะครับ 0911644324 0911644324 ในวันเวลาราชการครับ นะฮะ วันที่9มิถุนายนนี้นะครับเป็นการปลดล็อกพืชกัญชาและก็กัญชงจากยาเสพติดให้โทษนะครับ แต่ว่าเป็นการมุ่งใช้ดูแลสุขภาพสร้างเศรษฐกิจ นะฮะประชาชน สามารถปลูกได้ในครัวเรือนนะครับและก็ผู้ประกอบการวิชาชีพนะครับ ต้องใช้ในคลินิกเท่านั้นครับ ทีนี้ก็ ในขณะเดียวกันเขาก็จะมีการจัดการความเสี่ยงนะครับปลดล็อกกัญชากัญชงออกจากยาเสพติดให้โทษบัญชียาเสพติดให้โทษครับแล้วก็ไม่ใช้สถานการณ์ในใช้ในทางที่ผิดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขาจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับ สถานที่ได้รับอนุญาตนะครับให้ปลูกกัญชาตอนนี้มีทั้งหมด20แห่งกระจายออกไปใน12อำเภออันนี้คือได้รับอนุญาตแล้ว พื้นที่ที่ขออนุญาตนะครับรวมแล้ว 11,500 ตารางเมตร แต่ว่าขณะเดียวกันที่นี่ครับพื้นที่ที่มีการปลูกแล้วตอนนี้ครับ ปลูกแล้วนะครับมีทั้งหมด8อำเภอ ทั้ง ใน8อำเภอนี้มี17แห่งครับ ขออนุญาตนี่20แห่งใน12อำเภอแต่ว่าปลูกแล้วตอนนี้8อำเภอ17แห่งแต่เป็นที่น่าแปลกใจคือพื้นที่ที่ปลูกครับกับมี ปริมาณมากกว่าพื้นที่ที่ขอปลูก คือตอนนี้ขอปลูกนะครับ 11,500 ตารางเมตรแต่ว่าพื้นที่ที่ปลูกแล้วครับ 15,300 ตารางเมตรครับนี่เป็นข้อสังเกตนะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็ปลูกแล้วมากที่สุดก็คืออำเภอนาเยียแต่ว่าขอมากที่สุดนี่คืออำเภอวารินชำราบนะครับขอมากที่สุดอำเภอวารินชำราบแต่ว่าตอนนี้ปลูกแล้วนะครับมากที่สุดเป็นอำเภอนาเยียครับ อำเภอนาเยีย ทีนี้ถ้าเผื่อใครสนใจรายละเอียดคือการว่าปลูกอย่างเสรีนี้จะต้องมีการจดแจ้งขออนุญาตนะครับไม่ใช่ว่าปลูกอย่างเสรีคือปลูกได้ตามอำเภอใจนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับตำรายาหมอพื้นบ้านวัดสิรินธรวรารามภูผาวครับนี่ก็เป็นน้ำมันกัญชาครับนะฮะตำราหมอพื้นบ้านครับแล้วก็รวมไปถึงในส่วนของ ทางด้านที่เป็น โอ้เป็นขวดเป็นโหลเลยนะครับเหมือนยาดองเลยครับผม เหมือนยาดองเลยนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกัญชานะครับกัญชงมีสบู่สมุนไพรนะครับมีเซรั่มมีโลชั่นครับ นี่ ตอนนี้เขาก็มีการแล้วก็นี่คือ ใบนะฮะใบแล้วก็แก่น ใบของกัญชงกัญชาครับเขาก็นำเสนออันนี้ก็เป็นรพสต.หนองเมืองอำเภอม่วง30ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนม่วง30สมาร์ทฟาร์มอำเภอม่วง30ครับนะฮะตอนนี้เขาจับมือกันอันนี้ก็เป็นรพสต.ช่องเม็กอำเภอสิรินธรร่วมกับวิสาหกิจชุมชน อาคิลานังเภสัชพิรมอำเภอสิรินธร อันนี้ตั้งชื่อก็ผิดแล้วนะฮะ คืออะไรก็ตามแต่ที่ตั้งชื่อยากๆนะครับคนจะจำยากครับและจะมีผลต่อ คนรู้จักคุ้นเคยด้วยอันนี้ตั้งชื่อเป็นอคิลานังเภสัชพิรมอำเภอสิรินธรครับนะฮะตั้งชื่อจำยากครับก็จะมีผลต่อการทำงานด้วยทีนี้ครับ อันนี้ก็เป็นรพสต.หนองเมืองอำเภอม่วง30นะครับกับสมาร์ทฟาร์มนะฮะ อันนี้ก็ท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์ไปครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการปลดล็อกตั้งแต่วันที่9มิถุนายนนี้เป็นต้นไปครับนี่ก็เป็นข่าวบอกข่าวเล่าแจ้งจากทางด้านจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ไปที่ทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเวลาตี 4ที่ผ่านมานะครับ 26.5 องศาเซลเซียสและก็พยากรณ์ว่าต่ำสุดในเช้าวันนี้ 26 องศาสูงสุดในบ่ายนี้นะครับ36 องศา34 องศาครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ พระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือนะครับ 18:32 น.แล้วก็ไปขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะใดเวลา 5:33 น.ครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุนะครับตั้งแต่เวลา 6 ทุ่มเป็นต้นมานะครับจนถึงเวลา 6 นาฬิกาในเช้านี้มีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปแล้วด้วยอุบัติเหตุนะครับจำนวน 7 รายด้วยกัน บาดเจ็บไป 313 คนส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์นะครับตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุจำนวน 13 รายบาดเจ็บไป 2,288 คนครับตัวเลขตายสะสมนะครับตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับคนไทยเราตายไปแล้วด้วยอุบัติเหตุ 6,333 รายและก็บาดเจ็บไป 2,452 คน และก็ย้ำนะฮะคำพูดของพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะครับคนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับ นี่เป็นคำยืนยันเลยนะครับจากทางด้านพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะอดีตประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติและก็ทางขึ้นอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะครับเป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆครับ ก็ประกาศอย่างนี้มายาวนานเป็น10 ปีแล้วนะครับเพื่อที่จะร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุในจังหวัดอุบลราชธานีเราที่ติด top five เป็นจังหวัด1ใน5ของประเทศไทยที่มีผู้ล้มตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุมากที่สุดครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าใดนักครับ ไปถึงผู้ที่อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการนะครับก็เริ่มในส่วนของทางด้านผู้ที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปที่นี่ครับอุบลเซอร์วิส1997ถนนคลังอาวุธครับซึ่งเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยความพร้อมนี้เทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็มีลิฟต์ยกรถกว่า 11 ลิฟต์นะครับถือว่าเป็นอู่ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ นอกจากนั้นเขาก็มีการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรนะครับทั้ง LPG และก็ CNG หลายคนนี่ก็ไปถอดอุปกรณ์ LPG ออกนะครับเพราะว่าน้ำมันราคาถูกลงตอนนี้ต้องกลับไปติดตั้งใหม่ครับเพราะว่าน้ำมันตอนนี้ราคาพุ่งไปลิตรละ40 บาท50 บาทแม้แต่คนฝั่งเพื่อนบ้านเราก็ยังขับรถมาเติมน้ำมันอยู่ที่บ้านเรานะฮะเพราะว่า สามารถเติมได้ง่ายกว่าครับราคาก็ใกล้เคียงกันลาวแพงกว่าเล็กน้อยครับ ผมเติมน้ำมันเต็มถังนะฮะของรถผมนี่ครับ ผมเติมเบนซิน95นะฮะ หมดไป 3,100 บาทครับแต่ว่าเติมแก๊สเต็มถังหมดไป550 บาทครับลองคิดดูว่าประหยัดมากขนาดไหนครับ และก็ล่าสุดนี้ทางด้านอุบลสวิตเขามีการเพิ่มการให้บริการนะครับเป็นตรอ.สถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส1997 เปิดบริการแล้วครับทุกวันตั้งแต่ 2 โมงเช้ายัน 5 โมงเย็นแบบ One Stop Service มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับทั้งบริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG NGV รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และที่เป็นไฮไลท์คือรับฝากต่อทะเบียนด้วยเรียกว่ารถมาคนมาเอกสารมาเงินมาคุณกลับบ้านกลับออฟฟิศไปทำงานต่อได้ครับที่เหลืออุบลสวิตบริหารจัดการให้บริหารจัดการเรียบร้อยก็โทรแจ้งคุณนพรเอกสารเรียบร้อยกรุณามารับคืนได้ที่อุบลเซอร์วิส1997สอบถามรายละเอียดครับ062 201 5510ครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนจึงจะสวมใส่แล้วสบายตาคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าช่างประสบการณ์ของช่างบอกได้ครับตัวเราเองก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีนะครับสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นอยู่เยื้องกับนะครับโรงรับจำนำของเทศบาลนครอุบลราชธานีครับสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานกว่า 40 ปีนะครับแว่นตาที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็มีทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันชุดแรกเป็นชุดนี้แหละฮะทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ชุดที่ 2 ใช้อ่านหนังสือชุดที่ 3 ใช้ในชีวิตประจำวันทั้ง 3 ชุดล้วนมาจากอุบลการแว่นครับ ขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการ